ครับนี่เลย ทีเด็ดเลยครับทีเด็ด 2023 เลยครับ สำหรับเจ้าลำนี้ ที่ FC หลายๆคนมองอยู่ ตัวนี้เป็นตัวกลางสุปกรณ์นะครับตัวนี้เป็นตัวกลางสุปกรณ์ นี้พอดีโชเฟอร์ถนัดคูโบต้านะครับไม่ชินกับรถอู่นี่ก็เขาก็เพิ่งมาจับสุปกรณ์ ครั้งแรกนะครับ นี่ กับเจ้าตัวกลางสุปกรณ์ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับจะชนพันไร่แล้วนะเห็นเล็กๆแบบนี้ ฝุ่นเยอะมาก ฟังเสียงฟังเสียง ตุ เนื่องจากอ้าปากพูดจะไม่ได้เลยครับละอองเต็มหน้าเลย <laughs> ตัวเล็กสเปคเทพนะครับตัวเล็กสเปคเทพนะครับบอกเลย ตู้5 ฟุต 9ปาก2 เมตร 85ตัวเดิน12โซ่46ข้อสเตอร์27ล้อนำ18เครื่อง J5 นะครับตัวนี้เครื่อง J5 นะครับบอกแล้วครับว่าตัวเล็กสเปคเทพ ตัวนี้จบลูกค้าอยู่ที่ 2,250,000 บาทนะครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้ แตะพันไร่นะครับ ฤดูกาลนี้แตะพันไร่แน่นอนครับเล็กๆอย่างนี้ขาดนิดๆขาดนิดๆชนพันนะครับ เนื่องจากอยู่ใต้ลม ลองเยอะ แน่ ส่วนโชเฟอร์ก็คือลูกชาย เจ้าของรถขับเองนะครับ เดิมทีก็ขับคูโบต้าอยู่ ช่วงต้นฤดูกาลก็กำลังจูนกันอยู่นิดนึงเพราะว่าอันนี้มันเป็น control ขวา คูโบต้าเป็นซ้ายนะครับก็จะทำงานกันหลอนๆงงๆหน่อย เดี๋ยวบอกสเปคอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตู้5 ฟุต 9ปาก2 เมตร 85นะครับ โซ่46ข้อสเตอร์27ล้อนำ18ตัวเดิน12ปั๊ม23นะครับปั๊มอินตัน23เครื่อง J5 นะครับสเปคเทพครับ เข้าตัวใหญ่นั่นแหละ ราคาอยู่ที่ 2,250,000 บาท ขนาดอุ้ม2 ตันนะครับตัวนี้ เนื่องจากลมมาทางนี้นะครับต้องเกี่ยววนด้านนี้ ไม่งั้นต้องจะกินขี้ตัวเอง ถึงตัวจะเล็กแต่ก็แตะหลักพันแล้วนะครับ รถใหญ่บางคันอาจจะ600 700อาจจะยังไม่เห็น เดินดีครับ แต่กว่าจะเข้ามาถึงรถได้นี่โอ้โห มายากมากครับ เขตนี้ก็เหมาะสมกับการที่ใช้รถเล็กแล้วครับเพราะว่าต้นไม้เยอะมากและนาก็ไม่ค่อยใหญ่ เขาเรียกนาดอนนาขั้นกระไดอะไรเงี้ยสูงๆต่ำๆ ทั้งผืนเลยครับ ทางค่อนข้างแคบมากเลย เหมาะสำหรับสเปคนี้มากครับ กำลังดีครับเดินกำลังแบบพื้นๆ ตัวนี้ก็ ชาวนาก็ค่อนข้างจองตัวน่าดูเหมือนกันแต่ว่า งานที่มีอยู่ที่ทำอยู่ก็เอาไม่ทันแล้วครับ คือส่วนมากก็ต้อง ไปเกี่ยวที่ขาประจำมากกว่า ข้าวก็ค่อนข้างไหลดีนะเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูแป๊บหนึ่ง ไงเล่าไงเล่าเห็นเล็กๆอย่างนี้พริกขี้หนูนะ ตัวนี้ผมตีกักไว้ด้วยนะครับเนี่ย ตีวงเดือนกักไว้ด้วยแต่บอกให้เจ้าของเขาปล่อยแล้วแต่น่าจะยังไม่ได้ปล่อย ก็รอบเครื่อง800หน่อยๆเหมือนกันครับเมื่อกี้ถามแล้ว เร่งไม่ชน900เหมือนกัน ก็ เดินพื้นๆไม่ได้เร่ง คือ สไตล์ไม่ได้ขับรถเร็ว ก็เลยไม่ได้เดินเร็วครับเลยไม่เร่งเยอะ เขาก็เดินพื้นๆลักษณะการเดินการทำงานใกล้เคียงกับคันชัยภูมิเลยครับคันที่บำเหน็จนรงค์นะ เร่งเสียงเครื่องใกล้เคียงกัน ดูรอบลูกคุยหมุนไม่เท่าไหร่หมุนช้าๆ ตัวเล็กสเปคเทพนะครับบอกเลย เล็กๆอย่างนี้ก็แตะหลักพันไล่เหมือนกันครับ ก็ถือว่าเก็บเรียบร้อยนะ ถือว่าเขาเก็บเรียบร้อยนะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นสเปคปั๊ม23ตัวเดิน12มอเตอร์โค90นะครับตัวนี้ เครื่อง J5 260 เดินดีครับเดินเนียนๆ สไตล์โบเดี่ยวสุปกรณ์ก็ค้างๆอย่างนี้นะครับ แดดด้านหลัง จ้านิดนึงบางทีมองไม่ค่อยเห็นหน้าจอครับ ไปเนียนๆเลยครับเดินสวยๆเลย เจ้าของนาจองตัวน่าดูครับลำนี้ เรียบร้อย เหลือไส้งานอีกนิดนึง เหลืออีกรอยหนึ่งครับ ตัวนี้นะถ้าปล่อยวงเดือนนะสวยมากเลยครับเพราะตัวนี้ผมตีกักไว้ประมาณ2 นิ้วครึ่งได้มั้ง ต่อตัวนะประมาณ2 นิ้วครึ่งได้ เนื่องจากเป็นตู้5 ฟุต 9ไงก็กลัวลูกค้าเกี่ยว <coughs> ข้าวนาปังแล้วมันจะ เผื่อลูกค้าเจอนาปังแล้วกลัวข้าวมันออกก็เลยตีกักไว้เยอะกักเยอะครับ ประมาณ2 นิ้วครึ่งอะต่อตัว แต่ก็จังหวะดีที่ว่าน้องเขาไม่ได้เป็นคน แบบเดินเร็วไม่ได้ดันเร็วก็ ดูพอดีพอดี รอบเครื่อง800หน่อยๆนะไม่แตะ900เหมือนกัน บอกแล้วว่าถ้าวิ่งถ้าแตะ900ก็เอาไม่ทันเหมือนกันครับ เพราะเร่งเยอะเอาไม่ทันก็เลยขอเร่งแค่นี้เอาที่ตัวเองถนัด เรียบร้อยจบแป้ง เดี๋ยวมองไม่เห็นหน้าจอไปไหนแล้วรถ <laughs> ร้อย โอเคครับคลิปนี้ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับตัวเล็กสเปคเทพ